ไปหาเฮ็ดแนวกินแนวแก้มมาเฮ็ดแม่
บ่บ่บ่น้องมาหา
เจ้าต้องเฮ็ดให้ข้อยกิน
คนมาหาต้องเดือดร้อนเหรอ
เอาก็ไปเฮ็ดให้กินดิล่ะบ่ได้บ่ได้จะกินจะกิน
เคยเหี่ยวใส่หมอยเจ้ากินเจ้าเอาวะ
เด็กๆปิดประตู
คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่หยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ผู้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไป ควรไปตามคุณพ่อคุณแม่มาดูด้วยนะ
คืออย่างกันเนี่ย
เอามาจับหน้ามาแม่ไปหาเฮ็ดแนวกินแนวแก้มมาเฮ็ดแม่
บ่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  น้องมาหา
เจ้าต้องเฮ็ดให้ข้อยกิน
คนมาหาต้องเดือดร้อนเหรอ
ใช่ ได้ข่าวว่าเจ้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บมาแม่นบ่
คนมาหา
ก็สร้างแล้ว
บักม่วงเจียวกูจะใส่ก่อน
ไปหาเฮ็ดแนวกินนี่ต้มเนื้อไว้อยู่นี่แต่ข้อยอยากกินต้มแซ่บแหม
บ่บ่คนมาหาก่อน
บ่ได้ข่าวว่าเจ้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้ล่ะบ่เชื่อถามคนอื่นเบิ่งติล่ะ
มึงเคยเหี่ยวสิเคยเหี่ยวใส่หมอยเจ้ากินเจ้าเอาวะ
กินคือเก่าเมาอั่นเจ้ากินกับแก้มข่อยแม่นบ่
แม่น
君の虜になってしまえばきっと。
มึงซื้อบักม่วง
นี่แหละ
ไอ้มึงซื้อบักม่วงโลละ20 บาทมากูกิน
นี่แหละกับแก้มของดีดีต้องบ่มีบักขาม
ของมาให้
ไป
สรุปแล้ว
เจ้าต้องไปเฮ็ดจะข่าวเจ้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บอีหลีข่อยอยากกินบ่เชื่อถามคนเราขางนี่ล่ะ
คือยังย่องไส้นี่ไหม แต่กูเสือกมันย่องมันเนี่ยปวดแมงเลย
แล้วก็ไปเฮ็ดให้กินนี่ล่ะ
เดี๋ยวเราคุยกันก่อน
บ่ได้บ่ได้จะกินจะกินเด็กๆปิดประตู
เอาอีของมาให้ไหม
บ่ได้
มาหาไหม
เลื่อนประตูไปเลย
ต้องคอยเนาะ
แม่น้องเจ้าผู้เดียว จังใดมาเยือนแล้วก็ต้องเฮ็ดให้กินนะ
ต้องกูล่ะ
เออกับมึงอะไร
มึงอยากกินต้มแซ่บมั้ยวะ มึงเจอกู กูมาหาเนาะ กูไม่ได้สแต็กเนาะ เฮ็ดไปหาสแต็กนี่บอกกูว่าอย่างเดียว เห็นนักกิจกูสิแตกเดือดร้อนกู กูเฮ็ดต้มแซ่บกูเฮ็ดมื้อนี้กูเฮ็ดต้มแซ่บ ต้มแซ่บแซ่บไหมอ่ะ มึงเจอกูต้มแซ่บกูรู้แล้วเผ็ดบ่เผ็ด กูกินเผ็ด อายิโนโมโตะ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย กูใส่ปลาแดกแมงน้ำเลยบ่ ต้มแซ่บ แซ่บมันบ่มึงแซ่บมันบ่มึงแซ่บมันบ่ โอเครู้เรื่อง เอิ้นกูมาอย่างดีเอิ้นกูมาสิแตกหยังก่อน บอกคมมวยเตะปากมึง
เอาให้แซ่บๆเด้อ รอบนี้สามซ่า
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
รอบนายกล้อ
เอ้า ผู้ชายอ่ะผู้ชายหลายโหอ่ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้วเฮียแซ่บแล้ว
มันจะดีนะ
กูถามก่อนมันจะขมแล้วมันจะแซ่บ บ่ถึงใจกูยังบ่ถึงใจกู ยาเสน่ห์เลย อำลำ แซ่บ แซ่บก็อยู่ร้าน ฉันสวย มึงเบิ่งดูคนไทยมันจะกินได้บ่ สุดที่กูนี่แหละ แซ่บแซ่บครับ เนี่ยช้อนกินร้อยช้อนกลางล้างมือนะครับ
เสเป็นคืออยู่บ่นี่
ยาเสน่ห์
อร่อยทั้งตาเลย
ต้มแซ่บต้มแซ่บ แซ่บกับว่าแซ่บ ไม่ต้องอร่อยดีมานี่เร็ว
โอ้กินแล้วโอ้กินแล้ว